สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินกันต่อนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการขุดดินและถมดิน เขาหมายถึง ใครนะครับ และก็มีบทบาทหน้าที่อย่างไร สำหรับคณะกรรมการขุดดินและถมดินเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้าง โดยมีตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็คืออธิบดีกรมโยธาธิการเนี่ยเป็นประธานกรรมการ ผู้แทนกรมทรัพยากรธรณี ผู้แทนกรมที่ดิน ผู้แทนกรมพัฒนาที่ดิน ผู้แทนกรมโรงงานอุตสาหกรรม ผู้แทนกรมศิลปากร ผู้แทนสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม ผู้แทน กรมการผังเมือง ผู้แทนสภาวิศวกร และผู้แทนสถาสภาสถาปนิกแห่งละหนึ่งคน และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่เกินสี่คนนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งเป็นกรรมการ และให้หัวหน้า สำนักงานคณะกรรมการควบคุมอาคารกรมโยธาธิการเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ ซึ่งคณะกรรมการขุดดินและถมดินก็จะมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่งเนี่ยให้คำแนะนำในการออกกฎกระทรวงตามมาตราหกนะครับกฎกระทรวงตามมาตราหกเนี่ยเราทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณห้ามขุดดินหรือถมดิน ความสัมพันธ์ของความลาดเอียงของบ่อดินหรือเนินดินตามชนิดของดินความลึกขนาดบ่อดินที่จะขุดความสูงและพื้นที่ของเนินดินที่จะถมดินและระยะห่างจากขอบบ่อดินหรือเนินดินถึงเขตที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของบุคคลอื่นวิธีการป้องกันการพังทลายของดินหรือสิ่งปลูกสร้าง วิธีการให้ความคุ้มครองและความปลอดภัยแก่คนงานและบุคคลภายนอก หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขอื่นในการขุดดินหรือถมดินค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายและกำหนดกิจการอื่นเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินนี่คือในคำแนะนำต่างๆนะครับที่คณะกรรมการเนี่ยมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำในการออกกฎกระทรวงตามรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับตามมาตราหก และสองเนี่ยให้คำแนะนำกับเจ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่น ในการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สาม พิจารณาอุทธรณ์คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่รัฐมนตรีมอบหมายนะครับนี่คือ ที่มาของคณะกรรมการขุดดินและถมดินรวมถึงอำนาจหน้าที่นะครับ